สวัสดีครับ ก็หลายๆคนสงสัยนะครับว่า rate ส่วนต่างนั้นคืออะไรนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เราฝาก 33 แล้วทำไมเราถึงถอนได้ 31 หรือเราฝาก 34 แล้วทำไมเราถึงถอนได้ 32 rate ส่วนต่างตรงนี้เกิดจากอะไรแล้วมันคืออะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ โอเค rate ส่วนต่างนะครับถูกออกแบบมาเพื่อป้องกันนะครับ ป้องกันผลกระทบจากค่าเงินที่มันอ่อนหรือแข็งนะครับ เพราะว่าBroker Forex นะครับไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็แล้วแต่นะครับในโลกเนี่ยจะมีเรื่องของการซื้อขายเงินตราระหว่างประเทศนะครับ ซึ่งพอเขาทำอยู่บนธุรกิจตรงนี้เนี่ยมันทำให้มีความเขาเรียกว่าอะไรมีความเสี่ยงต่อการผันผวนของค่าเงินนะครับ บางทีรับเงินฝรั่ง บางทีรับเงินคนไทย บางทีรับเงินคนจีนในหลาย ๆ ประเทศเนี่ยเรื่องตรงนี้นะครับมีผลกระทบแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับการดีไซน์ rate ส่วนต่างนะครับ จึงถูกออกแบบมาเอาไว้ป้องกันผลกระทบจากค่าเงินที่มันอ่อนแข็งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับว่าค่าเงินอ่อนแข็งเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เงินไทยอ่อนค่านะครับ เช่นเดือนที่แล้วเนี่ยเงินไทยนะครับอาจจะ 33 บาทแลกได้ 1 US ดอลลาร์นะครับ แต่วันนี้นะครับ เงินบาทได้อ่อนค่าลงนะครับ ก็เลยต้องใช้เงินบาทมากขึ้นนะครับ เช่นอาจจะ 34 นะครับแลกได้ 1 ดอลลาร์ จะเห็นว่าเราต้องใช้เงินไทยจำนวนมากขึ้นในการแลกให้ได้ 1 US ดอลลาร์นะครับ ทีนี้นะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ตัวอย่างเงินไทยแข็งค่านะครับ เดือนที่แล้วเงินบาทไทยอาจจะ 33 บาทแลกได้ 1 US ดอลลาร์ วันนี้นะครับเงินบาทไทยแข็งค่าขึ้น ก็ทำให้เราใช้เงินเพียงแค่ 32 บาทเท่านั้นนะครับ ในการแลกให้ได้ 1 US ดอลลาร์นะครับ จะเห็นไหมครับว่าเงินอ่อนต้องใช้เงินไทยมากขึ้น เงินแข็งก็ใช้เงินไทยน้อยลงนะครับ เราจะเห็นว่าถ้าเราใช้เงินไทยน้อยลงในการแลกได้ 1 US ดอลลาร์แบบนี้คือค่าเงินแข็งครับ และทั้ง 2 แบบนะครับ ทั้งเงินอ่อนและเงินแข็งได้รับผลกระทบทั้งคู่นะครับ ทีนี้มาดูกันนะครับ ผลกระทบของค่าเงินอ่อนแข็งเนี่ยเกิดแน่นอนนะครับ ถ้าหากว่าเราเติมเงินเข้าบัญชีเทรดเนี่ยด้วยประเภทบัญชีแบบลอยตัวนะครับจะต้องบอกก่อนนะครับว่าจะมีประเภทบัญชี Fixed Rate นะครับคือคงที่นะครับกับแบบลอยตัวนะครับ ถ้าเรานะครับฝากเงินเข้าบัญชีเทรดแบบลอยตัวเนี่ยตามสภาวะตลาดจริงนะครับ ถ้าวันที่เราฝากเงินเข้าไปนะครับด้วย rate 34 บาท เป็นจำนวนเงิน 1,000 เหรียญ US ดอลลาร์นะครับจะคิดเป็นเงินไทยคือ 34,000 บาท แล้ววันที่เราถอนเงิน US ดอลลาร์น่ะได้อ่อนค่าลงนะครับ เหลือเพียงแค่ 32 บาทต่อ 1 US ดอลลาร์นะครับ คิดเป็นเงินไทยก็คือ 32,000นะครับ ในกรณีนี้นะครับ จะทำให้เราขาดทุนนะครับ แต่ถ้าในทางกลับกัน ถ้าเกิดว่ามันเงิน US แข็งขึ้นล่ะนะครับก็อาจจะทำให้เราได้กำไรเช่นกัน ก็คือมันมีผลทั้ง 2 ฝั่งเลยนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่นะ <laughs> สภาวะตลาดมักจะพาเราไปไม่ค่อยกำไรหรอก ส่วนใหญ่จะพาไปทางขาดทุนมากกว่านะครับ ทีนี้ผลกระทบเกิดแน่นอนนะครับ จึงมีการดีไซน์ rate ออกเป็น 2 แบบนะครับ แบบแรกนะครับก็คือแบบลอยตัวนะครับตามสภาวะตลาดนะครับ Broker ในประเทศไทยหรือ Broker ในทั่วโลกนะครับก็จะดีไซน์แบบนี้แหละนะครับ แบบลอยตัวนะครับคือฝากถอนตามสภาวะตลาดจริง แต่เกิดส่วนต่างแน่นอนนะครับ อย่างตัวอย่างผมเนี่ยผมเคยใช้นะครับ rate 34 กว่าๆถอน 33 กว่าๆ diff กันเนี่ยแค่หลักสตางค์เองนะครับ แต่เวลาที่มันได้รับผลกระทบนะครับ แล้วได้รับผลกระทบหนักๆเนี่ยผมขาดทุนมากกว่า 3 บาทต่อ 1 ดอลลาร์เลยก็คือถือว่าเยอะนะครับ อันนี้คือแบบลอยตัวตามสภาวะตลาดนะครับ มีทั้งข้อดีและมีทั้งข้อเสียนะครับ ข้อที่2นะครับก็คือแบบคงที่นะครับเทรดเดอร์จะไม่ได้รับผลกระทบเลยนะครับ จากความผันผวนของค่าเงินนะครับ เช่น ฝาก 33 ถอน 32 อ้าว ไม่ได้รับผลกระทบได้ไง ส่วนต่างก็คือ 2 บาทครับคำว่าไม่ได้รับผลกระทบคือเขาล็อกไว้แค่นี้นะครับ ต่อให้เราได้รับผลกระทบมากกว่านี้นะครับ มากกว่า 3 บาท มากกว่า 4 บาท เราก็จะโดนเพียงแค่ 2 บาทเท่านั้นนะครับ เพราะว่าตรงนี้นะครับ Broker เป็นคนแบกรับไป หรือผู้ให้บริการต่างๆ เป็นคนแบกรับตรงนี้ไป เพราะฉะนั้นนะครับจึงมีการดีไซน์ออกมา 2 แบบนี้แหละ แบบลอยตัวกับแบบคงที่นะครับ ทางผู้ให้บริการหลาย ๆ เจ้านะครับ จึงเลือกนะครับเลือกใช้วิธีนี้ป้องกันผลกระทบของเทรดเดอร์ เพราะว่าเทรดเดอร์เนี่ยจะต้องต่อสู้กับสภาวะตลาดอยู่แล้วนะครับ สรุปนะครับ rate ฝากถอนเนี่ยแต่ละผู้ให้บริการก็จะแตกต่างกันนะครับ เนื่องจากต้นทุนและปัจจัยแวดล้อมเนี่ยต่างกัน ต้นทุนต่างๆก็ต่างกันของแต่ละเจ้านะก็จะแบกรับไม่เท่ากัน จึงทำให้ rate ฝากถอนเนี่ยไม่เท่ากันครับทุกคน